มาค่ะ วันนี้พันทิวาพาดูสิพามาดูนี่นะคะ นี่ ต้นหญ้าลีแพนะคะ นี่เกิดตามไร่สวนยางเฮาเลยนะคะ แบบหลายค่ะ หญ้าลีแพนี่เป็นหญ้าที่มีประโยชน์มาก เป็นหญ้าที่เหมาะสำหรับผู้หญิงแบบเราเลยนะคะ นี่หญ้าลีแพนี่อุดมไปด้วยสารซิลิก้าสูงมาก สารซิลิก้านี่เอาไว้บำรุงเส้นผม บำรุงเล็บ บำรุงกระดูกอ่อน บำรุงผิวด้วยนะคะ สารซิลิก้านี่เป็นองค์ประกอบของสารที่บำรุงผิวได้สวยงาม ทำให้ผิวเราเต่งตึงสวยงามนะคะนี่ ประโยชน์หลายค่ะ การนำไปใช้ก็ง่าย เอาไปต้มกินเลยค่ะ ต้มกินได้เลย อย่างพันทิวาเนี่ยเอาไปหมักไวน์นี่ได้เลยค่ะ เอาไปหมักไวน์นี่ อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อความสวยความงามของผู้หญิงค่ะ นี่สวยค่ะ เกิดอยู่ในสวนยางหาได้ง่าย ๆเลยนะคะ นี่ เป็นพืชที่มีตามท้องถิ่นเราทั่วๆไปเลย มีประโยชน์เยอะมาก แต่คนไม่ค่อยจะรู้ นี่ค่ะ เอาไปใส่ประโยชน์กันนะคะ กินหลายๆ งามๆเลยนี่พี่น้อง